หน้าเทรดที่ผมใช้ผ่านกองทุนนะ ผมเทรดท่านี้ท่าเดียวเลยนะครับ ปัญหาของเทรดเดอร์ก็คือไม่เข้าใจกฎ Dow Theory นะครับ ถึงเข้าใจแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ถูกจุดเท่าไหร่นะ ลองดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นับเป็นสวิงหรือเปล่า ถ้าสมมุติตรงนี้เรานับเป็นสวิงใช่ไหม ตรงนี้หลุด low ใช่ไหมเราก็แท่งนี้เราก็ต้อง sell ใช่ปะใช่ไหมเพราะว่า Dow Theory บอกว่าขึ้นลงขึ้นลงใช่ไหมแต่ถ้ามันหลุด low อย่างนี้เด้งมาตรงนี้มี PA คุมไส้สีแดงอย่างนี้เราต้อง sell แสดงว่าปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ ว่าไอ้ตรงเนี้ยเราจะมองเป็นสวิงหรือเปล่าถ้าเรามองเป็นสวิงเราอาจจะต้องโดน SL เนาะแล้วก็บอกไม่ได้หรอกนะว่ามันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่สำหรับผมมองตรงนี้ว่ามันเป็นเส้นเส้นเดียวเลยนะไม่ได้เป็นสวิงนะครับ เพราะอะไรนะ เพราะว่า indicator นะครับมันบอกว่ามัน overbought เนาะสวิงมากเกินไป มันก็เป็นเทรนขึ้นมานั่นแหละนะครับ ทีนี้พอเป็นเทรนขึ้นมาเราก็ไม่ควรจะนับว่าตรงนี้เป็นสวิงไงเราก็ควรมองมันมองขึ้นไปเรื่อยๆนะไม่ต้องเป็นสวิง มันตรงมาตรงนี้ก็คือย่อ buy นะครับ ย่อ buy เด้ง sell เนาะตรงนี้ก็เป็นจุดย่อปะล่ะนี่จุดย่อนะ M15 นะทองเนี่ยก็นี่เนี่ยจุดย่อเนาะหยุดจุดย่ออ่ะตอนเนี้ยอย่างเงี้ยปกติ overbought oversold นะถ้าเป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหม oversold นะครับ overbought oversold และ overbought เห็นไหม overbought มันทำไมครับทำสวิงที่สูงขึ้นเนาะแต่ตอนเนี้ยสวิงมันลงมาถึงตรงนี้แล้ว แล้วตรงนี้ทำ overbought แล้วนะครับ ถ้าตรงนี้มันหลุดลงมาตรงนี้นะ เสียทรงแล้วนะ เสียทรงมันก็จะอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้เนาะหรืออาจจะตรงนี้ก็ขึ้นต่อเลยก็ได้นะครับ เราไม่รู้เนาะเราไม่รู้ แต่ตรงเนี้ยถ้ายังแบดหน้า buy อ่ะมันก็ได้อยู่นะครับ ก็ยังได้อยู่ แต่อย่าหลุดนี่แล้วกัน อย่าหลุด low ตรงนี้แล้วกัน ก็ยังแบกหน้า buy ทีนี้ อันนี้ S15 มันก็อาจจะช้าไปเนาะในความคิดผมนะ มันอาจจะช้าไป อาจจะเข้าไม่ทันเนาะเรามาดู M5 แล้วกันนะครับ ผมก็จะเปิด time frame M5 ดูนะ ว่าสวิงเป็นแบบไหนนะครับ โอเค M5 นะ ลองดูดีๆนะครับ ราคายกขึ้นนะครับ ไม่หลุดโครงสร้างเนาะยกลง อันนี้ทำไมครับ ไม่หลุดโครงสร้างเนาะยังไม่เบรกเลยนะครับ ยังไม่เบรกเลย แต่ว่ายก low เฉยๆนะอย่างนี้ก็กฎ Dow Theory ว่าไงครับ ราคาครับ ย่อยก low ต้อง break high ให้ได้เนาะ break high ให้ได้อย่างนี้มันถึงจะขึ้นได้เนาะแสดงว่า M5 ตอนนี้หลุดตรงนี้ไม่ได้เนาะหลุดของ M15 ไม่ได้นะใช่ไหม swing low ของ M15 อยู่นี่เนาะ M15 สีส้มนะครับ อันนี้ M5 สีฟ้านะครับ สีน้ำเงินนะขึ้นไปอย่างนี้ รอให้มันเบรกอย่างนี้ แล้วย่อตรงนี้แล้วเข้าตรงนี้ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ได้เหมือนกันก็เราก็จะเทรดตามเทรนไปเรื่อยย่อ buy ย่อ buy นะครับ เทรดท่านี้ผิดครั้งเดียว ผิดตอนมันกลับเทรน ถ้ามันไม่กลับเทรนนะยังไง หลักการเทรดตาม Dow Theory ธรรมดาธรรมดาที่แบบว่าพื้นฐานที่เรียนมาแล้วอาจจะไม่ได้ใช้นะ มันก็ทำกำไรได้เหมือนกันเนี่ยดูดิแต่ละรอบทุกครั้งอะลองดูเราสมมตินะเราเป็นเราอยาก impulse ตรงเนี้ยนะสูงขึ้นมาเนี่ยเทรนขึ้นมาอย่างเงี้ย ถามใจเราเราอยากซื้อตรงไหน เราอยากซื้อตรงไหน แน่นอนเราก็อยากซื้อตรงนี้ปะ ตรงนี้ปะ เราอยากซื้อตรงนี้อยู่แล้วนะซื้อต่ำๆไปขายแพงๆเนาะ เราก็จะซื้อหาจุดเข้าซื้อตรงนี้ใช่ปะเนี่ย แล้วเรามาซูมดูนะปิด time frame M5 ออกก่อนนะครับ M ดู M15 นะสีส้มนะ เห็นไหมว่ามันก็ยก low ตามกฎ Dow Theory เลยเห็นปะ ยก low break high ยก low หาจังหวะเข้าบริเวณนี้ ใช่ไหมใช้ Fibo เข้ามาช่วย ก็ได้ใช่ปะก็ได้เนี่ย 100.8 ก็ถึง 200 ก็ถึง ถ้ามันจะเป็นเทรนจริงๆนะมันยังไงมันก็ไปอยู่แล้วนะครับ SL อยู่ไหน SL swing low นี่ SL ชุดตรงนี้ก็ได้หรือ SL ชุดนี้เลยก็ได้ แล้วแต่เราเลยนะออกแบบเอาเองนะว่าเรา ต้องการ profit ขนาดไหนอะไรยังไงเนาะ นะครับ สำคัญคือคุณว่าสวิงตรงกันหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้มันนับเป็นสวิงหรือเปล่า เนี่ยคุณนับเป็นหรือเปล่าเนี่ยอย่างเงี้ยเสียทรงเนี่ยเสียโครงสร้างใช่ไหมหลุดโครงสร้างนี่ไม่หลุดนะตัวนี้ไม่หลุดนะครับตรงนี้หลุดแล้วหลุดแล้วปุ๊บตรงนี้ PA sell sell นะครับเราต้อง sell เนาะ sell ตรงนี้มาก็ SL ตรงนี้ก็โดนไป เพราะว่าอะไร พอเราดู M15 มันเป็นแบบนี้นะมันเสียโครงสร้างนะแต่มาดู M30 ดิ เปิด M30 M30 เห็นไหม M30 เสียโครงสร้างแต่ก็ทำไมครับยก low ตรงนี้นะ H1 H1 เสียโครงสร้างก็ยก low ก็เป็นการยก low ขึ้นไปก็ได้เหมือนกันนะครับก็มองเป็นการยก low ได้เพราะตรงนี้ก็เป็นอะไรครับ ซิกแซกนั่นเองเนาะก็คือ impulse ขึ้นมาเนาะแล้วก็ลง ABC เป็นซิกแซกเนาะ เห็นไหมแล้วก็ไปต่ออย่างเงี้ย เราก็มองได้เนาะ เสียโครงสร้างนิดนึงนะ ในแบบนี้นะแต่สุดท้ายก่อนจะขึ้นยก low เสมอ ใช่ไหม ดูดิก่อนจะขึ้นยก low เสมอ เนี่ยก่อนจะขึ้นยก low ไหม เนี่ย ยก low ไหมล่ะเนี่ยยก low ยก low ทุกครั้งเนาะยก low 2ครั้ง3ครั้ง ถ้ามันจะลงนะครับมันก็ต้องเสียโครงสร้างใช่ไหมเนี่ย หลุดสวิงนะครับเด้ง sell นะครับหลุดสวิงเด้ง sell แต่ ในคลื่นที่มันขึ้นพักอ่ะมันก็ยังเป็นทำไมครับมันก็เป็นคลื่นส่งของเทรนขาขึ้นอยู่ดีเนาะ เรามาตี Fibo ลองดูอย่างเงี้ยมันก็ยังไงอ่ะมันก็ย่อ 50% ป่ะ มันก็ยังเป็นหลักเกณฑ์ที่เข้าได้เหมือนกันเนาะ ประมาณนี้นะหรือย่อลึกเลยเนี่ยดูตรงนี้ฮะ ย่อ 60.8 นะครับ ของ time frame H1 เนี่ยก็ได้นะครับก็ยังมองเป็นขาขึ้นอยู่ดีนะครับ ยังไงทองคำก็เป็นเทรนขาขึ้นอยู่แล้วเนาะ ถ้ามองแบบสวิงใหญ่จริงๆก็ H4 ก็ได้นะครับ เปิดเป็น H4 นะครับ H4 ก็ สี มองเป็นขาขึ้นเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยน H4 เป็นสี ดำแล้วกันโอเค จะได้มองง่ายๆนะนี่เห็นไหม ยก low ใช่ไหมครับไม่เสียโครงสร้างยก low ก็เป็น ABC เข้าไปเนาะ ยก low ไปเรื่อยๆยก low ยก low ยก low ขึ้นไปเรื่อยก็ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ มันจะผิดแค่ครั้งเดียวนะครับตอนที่มันกลับเทรนเนาะ ทีนี้เราใช้ indicator อย่างนี้ยังไงง่ายๆเลยนะก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันลง oversold ขายมากเกินไปเนี่ย ตัว time frame เล็กอะนะครับ ตัว time frame เล็กอะ สมมติตรงนี้นะ เราเปิด M5 นะ นี่ เห็นไหมครับเราซูมตรงนี้นะนี่ H4 oversold นะเห็นไหม ถ้ามันจะขึ้นนะยังไงมันต้องมาครับทำโครงสร้างขาขึ้นอยู่ดี อินดี้นี้มันบอกว่าเราสามารถเปิดหลายๆ time frame ดูได้ว่า เนี่ย M15 อยู่ตรงนี้ oversold M5 อยู่ตรงนี้เห็นไหม M15 อยู่ตรงนี้ M15 อาจจะเข้าได้ดีกว่าหรือ M5 เข้าได้ดีกว่าแต่สุดท้าย ทุกคนจะกลับมา ตามเทรนก็คือ นะฮะย่อ buy เด้ง sell ครับผม นะทุกคนจะมาย่อ buy เด้ง sell ตามกฎดาวเทอรี่ข้อแรกเลยนะที่เรียนนะ ทีนี้ เราก็จะแบบไม่สวนเทรนเนาะยังไงไม่สวนถ้าสวนเทรนแสดงว่ามันกลับเทรนแค่นั้นเองนะครับ ระบบนี้มันง่าย ง่ายและ simple เนาะ สำคัญคือ สวิงนี้เรานับหรือเปล่านะสวิงนี้เรานับหรือเปล่า อย่างเงี้ยเรานับหรือเปล่าว่าเป็นสวิงไหม มันตรงกันหรือเปล่าคุณกับผมเรานับสวิงตรงกันหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงมันก็คุยกัน คนละภาษาเนาะ แต่ถ้าอย่างนี้มันก็ตามระบบเลยนะครับ โอเคลองดูแล้วกันว่าระบบนี้เอาไปเทรดกองทุนได้หรือเปล่าแล้วมาบอกกันนะครับ